Devas Natural คอมไทยระดับโลก
สำหรับแฟนๆ Deva Natural หลายๆท่านนะครับน่าจะเคยเห็นการ์ดจอตัวนี้แล้วนะครับสำหรับสุดยอดการ์ดจอด้านการทำงานนะครับในตระกูลของ NVIDIA Quadro M6000 ครับวันนี้ทาง Listech ครับมีรุ่นใหม่นะครับที่อัปเกรดความจุแรมนะครับผมมาให้เราได้ดูกันนะครับตัวนี้เนี่ยเป็น NVIDIA Quadro M6000 นะครับในเวอร์ชันแรมนี้เป็น 24 GB นะครับ จากรุ่นปกติที่ระวางจำหน่ายไปก่อนหน้านี้เนี่ยมาพร้อมกับแรมที่เป็น 12 GB อันนี้ก็อัปเกรดมาสำหรับการใช้งานที่เป็นคอนเทนต์ความละเอียดสูงขึ้นนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยมีแนวโน้มในการใช้งานที่เป็นคอนเทนต์ความละเอียด 4K มากขึ้น ใช้งานหลายจอภาพมากขึ้นครับ ตัวนี้ก็เลยออกมาสำหรับใครที่อยากได้ความละเอียดที่คมชัดยิ่งขึ้นนะครับทำงาน smooth มากขึ้นสำหรับหลายจอภาพนั่นเอง ก่อนอื่นนะครับเรามาดูในส่วนของรูปลักษณ์ ขออธิบายคร่าวๆอีกสักนิดหนึ่งนะครับผมในส่วนของชุดระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้เนี่ย NVIDIA Quadro M6000 ถือเป็นการ์ดจอตัวแรกนะครับที่เปลี่ยนมาใช้ชุดระบายความร้อน Vapor Chamber แบบเดียวกับตระกูล Titan X นะครับมาในดีไซน์แบบโทนสีดำเขียวนะครับโดดเด่นเลยสมราคาเลยทีเดียวนะครับ สังเกตได้ว่าตรงนี้จะมีพัดลม blower นะครับสำหรับการระบายความร้อนรูปแบบเดียวกับการ์ดจอ Reference ในตระกูล Titan X นะครับตัวนี้เนี่ยมีการติดตั้งแผ่นอะคริลิกใสนะครับด้านในจะเป็นแผง heat sink แบบอลูมิเนียม และที่สำคัญครับระบายความร้อนแบบ Vapor Chamber นะครับหรือว่าใช้ของเหลวในการช่วยถ่ายเท หรือว่าการระบายความร้อนเอง ผมมองด้านข้างครับ ใช้พื้นที่ในการติดตั้ง 2 สล็อตโลโก้ NVIDIA โดดเด่นตรงนี้เลย โทนสีเขียวนะครับ ตรงนี้ครับมีพอร์ตสเตอริโอครับสำหรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ 3D เพิ่มเติมนะครับ มุมมองทางด้านหลังครับ รองรับพอร์ตไฟเลี้ยงได้แบบ 8 pin 1 ชุดนะครับ ก็จะกินไฟอยู่ที่ประมาณ 250 วัตต์นะครับสำหรับ Quadro M6000 ตัวนี้ รวมไปถึงการใช้งานแบบ Multi GPU 2 รูปแบบครับ ทั้งในรูปแบบการ SLI หรือว่าติดตั้งการ์ด แสดงผลภายนอกเพิ่มเติมอย่าง NVIDIA Quadro Sync ครับสำหรับใครที่ต้องการความ smooth ในการแสดงผลหลายจอภาพนะครับ เพื่อให้ภาพและเสียงเนี่ย sync กันนะครับ สุดท้ายเป็นเรื่องของพอร์ตจอแสดงผลครับ มีมาให้ใช้งาน 5 ช่องทางด้วยกันนะครับ รูปแบบเดียวกับ Quadro M6000 เวอร์ชัน12 GB นะครับ เป็นพอร์ตที่เป็น DVI 1 ชุดนะครับ แล้วก็ DisplayPort อีก 4 ชุด นะครับ รองรับความละเอียด 2K แล้วก็ทั้งหมดนี้รองรับความละเอียด 4K นะครับ ก็เลือกใช้งานกันได้ทั้งจอความละเอียดสูง แล้วก็การใช้งานแบบ Multi Display สำหรับสเปคครับ แน่นอนว่าตัวนี้ใช้ชิปตัวท็อปของ NVIDIA Maxwell ครับ มาพร้อมกับ CUDA จำนวน 3,072 CUDA นะครับ แล้วก็ใช้แรมแบบ GDDR5 นะครับ อีกทั้งเป็นแรมแบบ ECC เพิ่มความเสถียรในการใช้งานครับ อย่างที่บอกไปครับ มาพร้อมกับความจุแรมถึง 24 GB เหลือๆกันเลยครับสำหรับการใช้งาน Workstation แล้วก็งานเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสุดยอดการ์ดจอครับที่มีการอัปเกรดแรมมาครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อกันได้ที่ Deva Natural ครับ
Devas Natural คอมไทยระดับโลก